สวัสดีทุกท่านค่ะ วันที่ ยี่สิบสอง คือวันนี้ เวลา สิบหกจุดสามแปด ก็ห้าโมงเย็นเป็นต้นไป จนถึงวันที่ สิบห้า กันยายน ช่วงนี้ค่ะ มันมีดาวขยับกันเยอะเลย คือ ดาวศุกร์ ดิฉันชอบดาวศุกร์มาก มันคือดาวแห่งความสุข สมกับท่านชื่อดาวศุกร์ ซึ่งมันพ้องเสียงกันได้หลากหลายความหมายเลย แล้วมันเป็นดาวการเงิน มันเป็นดาวความรัก ความอบอุ่นของดวงเมือง ดวงโลก สุข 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 สมชื่อศุกร์ เมื่อท่านเข้าตำแหน่งเด่น โลกก็จะหลั่นล้า แล้วพื้นดวงส่วนบุคคลล่ะ มันก็ต้องมีเรื่องหลั่นล้า แต่ความเป็นจริงของชีวิต จะเอาดาวเพียงดวงเดียวมาตัดสินชีวิตคนไม่ได้ พื้นดวงแต่ละคนมุมดาวก็อยู่แตกต่างกันไปอีกนะคะ อันนั้นน่ะ คือดาวศุกร์ขยับ ส่วนวันที่ยี่สิบสี่ วันที่ยี่สิบสาม วันนี้ยี่สิบสอง วันที่ยี่สิบสาม ดาวเสาร์ขยับอีก คู่ดาวราหู ก็ค่อนข้างเป็นปรากฏการณ์ที่ยิ่งใหญ่ วันที่ยี่สิบห้า สี่ทุ่ม ดาวพุธนะคะ ท่านเข้าสู่ตำแหน่งที่โดดเด่นมากในราศีสิงห์ แล้วก็กุมกับดาวอาทิตย์อยู่ ดาวอังคารยังเข้าตำแหน่งเด่นคือตำแหน่งมหาจักร แต่คลิปนี้ก็อยากจะคุยแค่เรื่องของดาวศุกร์อย่างเดียว เดี๋ยวคลิปมันจะยาว ธรรมชาติของดาวศุกร์เหมือนที่บอกได้แล้วว่าเป็นดาวแห่งความสุข ดูดวงคนในพื้นดวง พื้นชะตา ถ้าจะถามหาว่าคนคนนั้นมีความสุขแค่ไหน อันดับแรกดูดาวศุกร์ได้เลยนะคะ ดูดาวศุกร์ได้เลย ตำแหน่งเด่น ก็เรียกว่าคนคนนั้นค่อนข้างจะมีความสุข แต่ไปสุขเรื่องอะไร ก็เป็นพื้นดวงชะตาส่วนบุคคลอีกทีหนึ่ง คนเกิดวันอาทิตย์ ดาวศุกร์เข้าตำแหน่งเด่น ไม่ดีเป็นอย่างมาก เพราะ ธรรมชาติของดาวศุกร์กับคนเกิดวันอาทิตย์ คนเกิดวันอาทิตย์มีดาวศุกร์คือดาวความรักความสุขการเงินการทองเนี่ยค่ะ เป็นบทเรียนชีวิต ขอใช้คำว่าเป็นบทเรียนชีวิต เมื่อเข้าตำแหน่งเด่น ชีวิตของท่านก็จะมีบทเรียนชีวิตที่ค่อนข้างจะทำให้ ให้ทุกข์ไหม ให้เครียดไหม ให้ต้องฝ่าด่านไหม หรือให้ต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างไหม คนเกิดวันจันทร์ คนเกิดวันจันทร์ ยิ่งดาวศุกร์เข้าตำแหน่งนี้นะคะ ทุกวันความดี มันจะมีเรื่องพิเศษเลย ส่วนคนเกิดวันอาทิตย์เหมือนที่บอกนั่นแหละ เข้าตำแหน่งเด่นเมื่อไหร่ เตรียมตัวตั้งรับ ต้องซ้อม ถ้าเป็นนักวิ่ง <laughs> ต้องซ้อมข้างสนามไว้เลยอะค่ะ อย่าเผลอเลยนะ อย่าเผลอเลย มีอะไรเราจะได้ตั้งรับทันไงคะ คนเกิดวันจันทร์ ศุกร์เข้าตำแหน่งราชาโชค ชื่อเสียงบารมีเครดิต บุญวาสนาบางสิ่งบางอย่าง คนจะเห็น หรือท่าน ที่เคยเมตตาเกื้อกูลกรุณาคนอื่นมา จะมีคนเมตตาเกื้อกูลและกรุณาท่าน เรื่องอะไรหนักเบาเป็นจริงหรือเปล่า อยู่ที่พื้นดวงส่วนบุคคล คนเกิดวันอาทิตย์คือคนที่เกิดประมาณหกโมงเช้าของวันอาทิตย์จนถึงประมาณหกโมงเช้าของวันจันทร์ คนเกิดวันจันทร์ คือคนเกิดประมาณหกโมงเช้านิดๆพระอาทิตย์ขึ้น จนถึงหกโมงเช้านิดๆของวันอังคาร นั่นคือการเกิดวันจันทร์ คนเกิดวันศุกร์คือคนเกิดประมาณหกโมงเช้านิดๆของวันศุกร์จนถึงหกโมงเช้านิดๆของวันเสาร์ คือพระอาทิตย์ขึ้นนั่นแหละค่ะ ส่วนพระอาทิตย์ยังตกอยู่ยังมืดอยู่ก็คือยังเกิดวันนั้นอยู่ ดังนั้นคนเกิดวันจันทร์เมื่อดาวศุกร์ได้ตำแหน่งที่โดดเด่น นะคะ หรือบางคนในเมื่อดาวศุกร์พื้นฐานของท่านคือความสุข คือความรัก คือความอบอุ่น คือการเงิน ก็เรียกว่าท่านคงจะมีความสุข ความอิ่มเอิบ บางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น แล้วที่สำคัญ ธรรมชาติของดาวศุกร์ท่านเป็นธาตุน้ำ แล้วราศีกรกฎนี้ พื้นของราศีก็คือธาตุน้ำ ดังนั้น ความอิ่มเอิบ ซื่อ ปิติ ความซาบซ่าน นะคะ ก็รอดูว่า แต่ละราศีอ่ะมันจะมีเรื่องดีอะไรเท่านั้นเอง แล้วอย่าลืม พื้นดวงเก่าของทุกท่าน คำว่าพื้นดวงเก่าก็คือ กรรมดีกรรมชั่ว ที่เราทำมาจากร่างเดิม นะคะ พอเราเกิดมาในร่างใหม่ปุ๊บ วันที่เราตกฟากปั๊บ อย่างนั้นนะคะ มันคือผลสรุปการกระทำดีชั่วมาละ อ่า ของแต่ละท่านเป็นอย่างไร นั่นก็เอาจะเอามาตัดทอนอีกเรื่องหนึ่งนะคะ คนเกิดวันอังคารงาน ภารกิจหน้าที่บางสิ่งบางอย่าง คำว่างานมันไม่ค่อยจะสวยหรูเท่าไหร่ เกิดท่านขี้เกียจทำงานละช่วงนั้นน่ะ อยู่ๆก็ได้งานมาต้องทำอย่างเงี้ยค่ะ หรือมีภารกิจหน้าที่บางสิ่งบางอย่างที่ที่จะต้องทำอาจจะโดยไม่คาดหมาย แต่ภารกิจหน้าที่นั้นดีหรือไม่ดี เป็นเรื่องอะไรก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาส่วนบุคคลอีกทีหนึ่งนะคะ หรือถ้าใครบอกว่าโอ้โหงานกำลังทำงานหนึ่งดีๆเลย อยู่ๆมีคนมาขอซื้อตัวอ่าโอ๊ยต้องเลือกต้องตัดสินใจแล้วอยู่ๆมีงานฟ้าประทานมาให้ หรือคนคนหนึ่งเกิดตกงานกระทันหันที่ผ่านมาตกงานอยู่ๆงานจะหลั่งมาเทมา หรือบริษัทเรียกตัวโอ้ เอช อาร์ บริษัทนี้ ก็เรียกว่าโอ้โทรมาไม่หวาดไม่ไหวเลย หรือท่านอาจจะทำงานที่ทำงานประจำอยู่แล้วงานหลักอยู่แล้ว บางคนอาจจะเล็งหางานสองหางานสามหางานสี่อะไรประมาณนี้อาจจะได้งานเพิ่มเติมมากขึ้น ก็อยู่ที่พื้นดวงชะตาส่วนบุคคลนะคะ คนเกิดวันพุธกลางวัน พุธกลางวันทรัพย์สิน ใครที่รอซื้อทรัพย์สินอยู่ จะซื้อบ้านซื้อรถซื้อจักรยานซื้อมอไซค์ก็แล้วแต่ขึ้นตามฐานะของท่าน ก็คงจะได้ ก็คงจะได้ หรือบางคนได้ของฟรี ได้บ้านได้รถได้ที่ได้ทางฟรีสำหรับใครที่ดวงดีอย่าลืมว่าวาสนาของท่านไม่ตรงเป๊ะกับคำทำนายที่ดิฉันทำนะคะที่ที่ดิฉันทำนายนะ เพราะว่าท่านมีของเดิมของใครของมันอยู่ ดังนั้นใครที่อยากจะซื้อบ้านซื้อรถใครที่ผ่อนอะไรก็แล้วแต่มีโอกาสได้ ใครที่อยู่ๆไม่นึกไม่ฝันเลยอาจจะมีคนมอบให้ หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันอาจจะไม่ใช่ทรัพย์สิน ท่านกำลังรอความมั่นคงแข็งแรงในชีวิตอะไรอยู่ หรือท่านกำลังสร้างคุณค่าให้กับชีวิตบางสิ่งบางอย่างอยู่ เดี๋ยวสิ่งนั้น ถ้าท่านมีบุญ เดี๋ยวสิ่งเหล่านั้นจะหลั่งมา ขอให้อดทนนะคะ ถ้าใครรออะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่ คนเกิดวันพฤหัสบดี ไปเชื่อมสัมพันธ์กับตำแหน่งหน้าที่การงานนะคะ คนที่รอตำแหน่งอยู่ เดี๋ยวก็คงจะมีฟ้าประทานให้ คนที่รออะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่ ดาวตัวนี้นะคะ คนเกิดวันพฤหัสบดีนะคะ มันคือบุญเก่าด้วย ก็พิสูจน์ดูแล้วกันค่ะ วันที่ยี่สิบสองนะคะ ห้าโมงเย็นเป็นต้นไป จนถึงวันที่สิบห้ากันยายน คนเกิดวันพฤหัสบดี คุณมีบุญเก่าอะไร แล้วที่สำคัญ แล้วที่สำคัญนะคะ คนเกิดวันพฤหัสบดีเนี่ยค่ะ การที่ดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวบทเรียนชีวิตตัวหนึ่งนะท่านเข้ามาปะกับดาวราหู พลวัตชีวิตของท่านกำลังเกิดการเปลี่ยนแปลงไป คนเกิดวันศุกร์คนเกิดวันศุกร์ชีวิตท่านจะรู้สึกว่าหรูหราฟู่ฟ้าหมาเห่าเพิ่มยิ่งขึ้น นะคะที่ผ่านมาอาจจะง้องแง้งง้องแง้งดูไม่เป็นกิจจลักษณะดูมันยึกไปยึกมาดูมัน หรือท่านรออะไรอยู่ ในเมื่อดาวศุกร์มันคือความรักคือการเงินคือความอบอุ่น รอคนรักเก่ากลับมาเงี้ย <laughs> รอคนรักของเราเข้าใจเราอย่างนี้เหรอคะ หรือรอความสดชื่นหอมหวานบางสิ่งบางอย่างนั่นก็มีจะมีเกณฑ์ได้ คนเกิดวันเสาร์การเงินการทองการโชคการลาภ นะคะ หลังมาเทมาโดยไม่นึกฝัน ความดีความงาม ที่ท่านเคยทำทานไว้ ธรรมชาติของดาวศุกร์ เปรียบ นะคะเปรียบเสมือนทานบารมี หลายท่านก็คงได้ยินบ่อยๆแล้วแหละดิฉันชอบดาวศุกร์เพราะว่ามันคือดาวทานบารมีด้วย เคยทำทานอะไรไว้ ทานนั้นมาสนอง คนเกิดวันพุธราหู ดาวพุธราหูจะส่งเสริมให้ท่านรู้สึกว่าชีวิต สูสีกับคนเกิดวันศุกร์ไหมมันจะรู้สึก หรูหราฟู่ฟ้ามาหารู้สึกว่าชีวิตตัวเองมันมันหลั่นล้า มันรู้สึกสดชื่นหอมหวาน มันรู้สึกเกิดความสุขอิ่มเอิบโล่งสบาย ก็ทั้งนี้ทั้งนั้น หนึ่งอย่าลืมนะคะ ท่านเกิดสมมุติวันเสาร์จริงหรือเปล่าคนเกิดวันเสาร์คือคนเกิดระหว่างประมาณหกโมงเช้านิดๆพระอาทิตย์ขึ้น ของวันเสาร์จนถึงหกโมงเช้านิดๆของวันอาทิตย์นะคะของวันอาทิตย์อันนี้คือหลักโหราศาสตร์ไทยจะต้องเป็นแพทเทิร์นนี้แบบแผนนี้ทั้งหมดแต่ถ้าวิชาอื่น เขาจะตัดกันที่วันจันทร์วันเสาร์วันศุกร์เรื่องอะไรก็คือเป็นเรื่องของ ศาสตร์หรือวิชานั้นๆดังนั้นพอดาวศุกร์ เข้าตำแหน่งเด่น นะคะแล้วก็ถูกธาตุของราศี อ่า ก็หวังว่าทุกท่านยกเว้นคนเกิดวันอาทิตย์หน่อย ทั้งหมดอีกที่เหลือนะคะพุธเนี่ยก็แยกเป็นกลางวันกลางคืน ดูซิว่า ทานบารมีที่ท่านเคยทำมา จะส่งเสริมให้ท่าน สุขสดชื่นสมหวังได้ดีเพียงใดแล้วเรื่องอะไรขึ้นอยู่กับ นอกจากพื้นท่านเกิดมาอะไรแล้วก็พื้นดวงเดิมที่แบกมาจากร่างเดิมของพวกท่านด้วย แต่เมื่อดาวศุกร์มันคือดาวทานบารมี ดังนั้น มันจะเป็นบทพิสูจน์นิดๆว่า ท่านเคยทำทานอะไรมา อีกทีหนึ่งถึงแม้ว่าคนเกิดวันอาทิตย์จะบอกว่าเอาดาวศุกร์เข้าตำแหน่งเด่นท่านจะมีปัญหาหน้าอย่างเงี้ยค่ะแต่อย่างน้อยอ่ะพื้นฐานเบสิกของดาวศุกร์ก็คือดาวทานบารมี บางคนอาจจะกู้หนี้ยืมสินผ่านก็ได้ เป็นดาวหนี้สินของคนเกิดวันอาทิตย์ไงคะ แต่ภาพรวมของคนอื่นล่ะ ถ้าบอกว่าโอ้วันเสาร์จะเงินจะทองเข้านะ คนเกิดวันจันทร์ อาจจะได้เงินได้ทองก็ได้ ก็ต้องไปดูชีวิตของแต่ละท่านนะคะ ว่า เคยทำทานอะไรมา ไม่ว่าชาติแล้วหรือชาติปัจจุบัน ความโชคดี ของดาวในช่วงนี้ก็คือดาวเสาร์กับดาวราหูอะเข้ามาปะกัน เพราะว่าเสาร์กับราหูอะ ธรรมชาติของท่านน่ะ เป็นดาว อภิมหาโปรเจกต์ ดาวใหญ่ทั้งคู่อะค่ะ เมื่อดาวใหญ่สองดาวเข้ามาปะกัน มันก็ต้องใหญ่เพิ่มมากขึ้น ดังนั้น ดาวหลายดวงเข้าตำแหน่งโดดเด่นนะคะ ไม่ว่าจะศุกร์ตำแหน่งราชาโชค ดาวพุธตำแหน่งมหาจักรกับราชาโชค ดาวอังคารก็ยังมหาจักรอยู่ ดาวราหูกับดาวเสาร์เนี่ย ก็อยู่ในราศีที่เป็นบ้านของตนเอง ดังนั้น ในเมื่อดาวมันอยู่ในมุมนี้ค่ะ มันต้องมีอะไรพิเศษ สำหรับมวลมนุษยชาติ แล้วก็ดาวส่วนบุคคล แต่ ดาวพฤหัสบดี ซึ่งเป็นดาวขยายตัวหนึ่งท่านยังตำแหน่งห้าเต็มสิบ ตำแหน่งของท่านยังได้คะแนนแค่ห้าเต็มสิบ นะคะ ก็หมายความว่า มันจะบอกว่าดาวคู่นี้เข้ากันแล้วทุกอย่างอูมันจะเลิศเลอ perfect อภิมหาโครงการมันก็ไม่ได้อีกทีหนึ่ง เพราะ การอ่านดวงในสูตรของดิฉันนะคะ คือ แต่ละคนก็มีสูตรของใครของมันนั่นแหละ ในสูตรของดิฉันน่ะ มันไม่สามารถตัดสินได้ที่ว่าอู้ดาวศุกร์ดาวแห่งความรักความสุข ดาวแห่งความสดชื่นหอมหวานการเงินการคลังของโลกเข้าตำแหน่งเนี้ยโลกมันจะ นู่นนี่นั่น แบบ เปี้ยงป้าง perfect มันก็ตอบไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ แต่มันมีไหมคนที่จะโดดเด่นโด่งดังคนที่จะโอ้โห ถ้าดวงเขาบุญสูงอ่ะ มันก็ต้องได้ ได้มาก ขอใช้คำว่าได้มาก มันจะต้องตัดสิน ที่ดวงของใครของมันอีกทีหนึ่ง แล้ว ยังไม่ได้แยก เป็นแต่ละราศี นะคะ ราศีเมษ ราศีเมษ มันเป็นเรื่องของ ที่อยู่อาศัย มันเป็นเรื่องของความ อิ่มเอิบในจิตในใจของท่าน เดี๋ยวไปตัดกันที่ว่าคุณเกิดวันอะไรเท่านั้นเองนะคะคนที่จะมีปัญหาอาจจะมียุ่งเหยิงหน่อยก็คือคนเกิดวันอาทิตย์อย่าลืมนะคะว่าท่านเกิดวันอะไรอีกทีหนึ่ง คนราศีพฤษภโอ้ราศีพฤษภนี้คุณจะโดดเด่นโด่งดังในวงสังคมหรืออยากจะเปิดตัวอะไรบางสิ่งบางอย่างอยากจะทำกิจกรรมอะไรบางสิ่งบางอย่างในสังคมนะคะหรือการติดต่อสื่อสารการเจรจาการเซ็นสัญญาใดๆก็แล้วแต่ท่านค่อนข้างจะโดดเด่น คนเกิดวัน คนเกิดราศีเมถุน การเงินการทองการทรัพย์การสิน บางคนฐานะตำแหน่งค่ะ ก็รอดูว่าใครรอใครรออะไรนะคะ คนเกิดราศีกรกฎลัคนากรกฎโอ้ช่วงนี้คุณค่อนข้างจะ คุณจะรู้สึก โลกนี้มัน มันดีมากๆคุณจะรู้สึกว่าอยากกินอะไรได้กิน อยากได้อะไรได้ แล้วที่สำคัญ ดาวศุกร์ ด้านลบของท่าน เป็นดาวราคะจริต คำว่าราคะก็คือเสพติดสุขสวยเสพติดรวยเสพติดความหลั่นล้าเสพติดทุ่งลาเวนเดอร์ แล้วธรรมชาติของราศีกรกฎเป็นสายลาเวนเดอร์อยู่แล้วพอดาวศุกร์เข้ามามันจะลาเวนเดอร์มากยิ่งขึ้น นะคะการเงินการทองการโชคการลาภก็อยู่ในระดับบวกเลยทีเดียว ก็อย่าหลงระเริงแล้วกันค่ะอย่าหลงระเริงแต่ใครที่มีความทุกข์อยู่ก็คงจะมีสิทธิ์ ลืมตาอ้าปากหายใจหายคอโล่งคนเกิดราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ไม่ค่อยจะสวยหรูนะคะไม่ค่อยจะสวยสวยหรู ความสุขที่หลั่งไหลมา ก็อย่าเผลอเรอแล้วกันอย่าเผลอเรอ คนเกิดราศีกันลัคนากันเรียกว่าเฮงคุณค่อนข้างจะเฮง นะคะแล้วที่สำคัญดาวศุกร์เป็นดาวการเงินการทองการโชคการลาภดาวศุกร์เป็นดาวแห่งความสมหวังมุ่งมา่ปรารถนาของท่านรออะไรอยู่รออะไรอยู่ นะคะก็ขอให้สมหวัง คนเกิดราศีตุลลัคนาตุล ดาวศุกร์เป็นดาวประจำตัวของท่านค่ะ ก็เรียกว่าท่านคงจะรู้สึกมีความสุข หรือทำภารกิจหน้าที่อะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่ ท่านก็คงจะไม่หงอยเหงาเท่าไหร่นักนะคะ แล้วก็ที่สำคัญถ้าคนกำลังมองหาลู่ทางในการสร้างงานสร้างเงินคนโชคดีเจอสิ่งนั้น คนราศีพิจิกลัคนาพิจิก ท่านกำลังรอ ให้บางสิ่งบางอย่างสำเร็จและสมหวัง คนโชคดีรอเงินก็จะได้เงิน คนที่รอให้ชีวิตมีความสุข สำเร็จบางสิ่งบางอย่างก็คงจะได้สิ่งนั้น ใครที่รอเรื่องความรัก อ่า ใครที่รอเรื่องความรัก คือจะบอกว่าคนโสดหรือไม่โสดมันไม่ได้ ทุกวันนี้ไม่รู้ใครโสดไม่โสด ทุกวันนี้ไม่รู้ใครโสดไม่โสดนะคะ ถ้าอยากจะเจอคนรักที่ดีๆที่ซื่อสัตย์ ก็ขอให้เจอนะคะ ส่วนใครที่ จะมีภาระผูกพันในเรื่องของความรักหรืออะไรก็แล้วแต่บางสิ่งบางอย่าง คนโชคดี ขอใช้คำว่าคนโชคดีก็คงจะได้เจอสิ่งนั้น และที่สำคัญดาวประจำตัวท่านยังอยู่ในมุมที่ดี นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไปตัดกันที่วันเกิดของแต่ละบุคคลนะคะ ว่าเป็นเรื่องอะไรอีกทีหนึ่งตอนต้นคลิป ราศีธนูลัคนาธนู โชคดี คนโชคดีนะคะ คนโชคดีจะมีรายได้ จะมีรายได้เข้ามา ถูกหวยค่าช่งค่าเช่า เงินมรดก เงินบำนาญ เงินประกันชีวิตหรืออะไรก็แล้วแต่ นะคะ หรือใครรอขายที่ขายทางอย่างคนเกิดวันพุธกลางวัน อันนี้ค่ะ มันเป็นจริงมากเลยว่า ใครที่รอขายทรัพย์สินอยู่ไม่ว่าทรัพย์สินเล็กทรัพย์สินใหญ่ ก็คงจะมีเกณฑ์โชค แต่ว่าตำแหน่งดาวท่านบอกว่า ไม่นึกไม่ฝันนะคะ อย่านึกอย่าฝัน คนเกิดราศีมังกรลัคนามังกรก็อยู่ในข่ายผู้ที่แช่มชื่นหัวจิตหัวใจด้วยการที่ถ้าจะคอนเน็กติดต่อประสานงานเจรจาหรือจะหาผัวหาเมียหาคนรักคู่ครอง ก็คงจะได้เกณฑ์นั้นนะคะ แต่ว่าศุกร์เล็งลัคนา ทางโหราศาสตร์ไม่ค่อยจะสวยหรูเท่าไหร่อาจจะรุ่มร้อนนะคะ รุ่มร้อน ท่านจะรุ่มร้อนบางสิ่งบางอย่างนะคะ รุ่มร้อนไปทางดีหรือไม่ดี อยู่ที่ส่วน ดวงส่วนบุคคลอีกทีหนึ่งนะคะ คนเกิดราศี กุมลัคนากุม ไม่ค่อยจะสวยหรูเท่าไหร่นะคะ ไม่ค่อยจะสวยหรูเท่าไหร่ คนเกิดราศีมีนลัคนามีน เนี่ย ถ้าบอกว่า ถ้าคุยในเรื่องของความรักความอบอุ่นนะคะ ความรักความอบอุ่น ก็คงจะ เจอใครสักคนหนึ่งที่ทำให้ชีวิตช่ำสดชื่นแจ่มสดชื่นแจ่มใส แต่ถ้าใครมองหาในเรื่องโครงการในการ ลงทุนนะคะทำบางสิ่งบางอย่าง หรือลงทุนอะไรแล้วรอให้เป็นการเงินการทองเกิดโชคเกิดลาภขึ้นก็คงจะมีเกณฑ์นั้น สมมุติท่านลงทุนในเรื่องของ ทองคำไว้ นะคะ ก็ก็จะส่งเสริมให้การเงินการทองหลั่งมาเทมาในระดับหนึ่ง ดาวศุกร์ ธรรมชาติของท่านเป็นดาวแห่งความสุข แล้วก็เป็นดาวราคะ ประมาณกุมภาพันธ์จนถึงพฤษภาคมอะค่ะ ที่ทองคำอะนะคะ ตลาดทุนผันผวนอย่างหนักเลยโอพี่ทรัมป์เข้ามานะคะ การเงินการทองของโลกเกิดการเปลี่ยนแปลง ดังนั้นดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวการเงินการทองของโลกเข้าตำแหน่งตรงนี้ ถามว่าเหตุการณ์มันไม่หนักเท่านี้ ไม่หนักเท่าศุกร์ตำแหน่งมหาอุด แต่ว่าตำแหน่งนี้ค่ะ ดังนั้นใครที่ลงทุนในเรื่องตลาดหวย ตลาดหุ้น ตลาดทองคำ ตลาดคริปโต หรือพวก Exchange ตลาดทุนต่างๆก็แล้วแต่ ถ้าคนดวงดี ถ้าคนดวงดี ใครที่รอขายอยู่ ใครที่รอขายอยู่ มันจะมีเกณฑ์ขึ้นนะคะ จนถึงวันที่ สิบห้า กันยายนนะคะ เป็นช่วงที่ดีที่ท่านจะสมมติ สมมติ สมมติใครที่ติดดอย สมมติไม่ว่าตลาดหุ้นหรือตลาดทองคำ มันจะมีเกณฑ์ขึ้นนะคะ มันมีเกณฑ์ขึ้น ดังนั้นถ้ารีบขายได้ก็ควรขาย มันเป็นช่วงที่ที่มันจะอัพราคาขึ้น ส่วนใครที่โชคร้ายนะคะ อย่าลืมว่าดาวมฤตยูชั่วเจ็ดทีดีเจ็ดหน การที่ดาวมฤตยูเข้าสู่ตรงนี้อยู่จนถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง เนี่ยค่ะ มันกำลังปฏิวัติความยากความจนความร่ำความรวยนะคะ เงินในกระเป๋าของผู้คนอยู่ อันนี้ยกเคสนิดนึง วัดพระบาทน้ำพุใช่ไหมคะ โออยู่มา ยี่สิบสามสิบ ปี อยู่ๆทุกอย่างตอนนี้มันเกิดการเปลี่ยนแปลง คุณพี่ฮุนเซนเหมือนกัน คุณพี่ฮุนเซนไม่รู้ว่าโลกอ่ะมันเกิดการเปลี่ยนแปลง มันเปลี่ยน อันนี้เราคุยกันในหลักสายสายโหราศาสตร์นะคะ โลกอ่ะมันเกิดการเปลี่ยนแปลง มันไม่ใช่ยุคเดิมอีกแล้ว มันไม่ใช่ยุคเดิมอีกแล้ว คุณพี่ฮุนเซนแกก็คิดว่าแกยังเป็นยุคเดิมอยู่ หรือคนแก่คนเฒ่าหลายคนก็ยังคิดว่าตัวเองยังเป็นยุคนั้นอยู่ อะไรประมาณนี้ แต่ตอนนี้มันใครที่สามารถรับเหตุการณ์ใหม่ๆ เปิดมุมมองใหม่ๆ ขยับขยายกิจการใหม่ๆได้ นั่นคือโอกาสที่คนจะร่ำรวยแล้วก็โชคดี ดิฉันมักแนะคนที่มีกิจการว่ามันหมดยุคของคุณแล้วผ่องถ่ายไปสู่คนใกล้ตัวให้เขาเกิดใหม่ แล้วคุณก็คุณยังทำหน้าที่เป็นผู้บริหารได้ แต่ไม่ใช่เจ้าของบริษัท อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ดังนั้นในเมื่อดาวมฤตยูมันกำลังบีบผู้คนอยู่ว่ามันจะต้องเกิดการเปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัย เกิดความร่ำรวยและยากจน ใครเคยรวยต้องจน ถ้าดวงไม่ดี ใครที่รวยอยู่แล้ว ถ้าดวงดีก็ประคองตัวไปได้ ปกติ ส่วนใครที่ถึงข่าวจะรวย ยังไงก็เอาไม่อยู่ มันจะต้องเกิดความมั่งคั่งและร่ำรวยแล้ว ดาวศุกร์ ซึ่งเข้ามาในครั้งนี้นะคะ ยี่สิบสอง สิงหาจนถึง สิบห้า กันยายน ดูซิ ว่าช่วงระยะสั้นๆเนี้ย ใครคือเศรษฐีใหม่ ดังนั้น ไปพิจารณาตนเองนะคะ ทานบารมี ความสุข การเงินการทองความรัก ของท่าน มาเป็นเรื่องอะไรอย่างไรค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข ดิฉันชอบมากเมื่อดาวศุกร์เข้าตำแหน่งโดดเด่น เพราะดิฉันก็ถือว่า จะมีความสุขไปด้วย นะคะ หรือดีไม่ดี ดาวศุกร์คือความสวยความหล่อ ใครที่รอศัลยกรรมอยู่ คนดวงดีต้องสวยต้องหล่อขึ้นมาก หรือใคร แบบอยากจะไปเสริมหล่อ อยากจะไปเสริมสวย ยังหาโอกาสไม่ได้ ยี่สิบสอง สิงหาจนถึงวันที่ สิบห้า กันยายนไปนะคะ แล้วท่านจะสวยจะหล่อเพิ่มมากขึ้น